ไปวัดเขากระจะก่อนค่ะ ไป เอาข้าวต้ม หมูไปไว้ที่วัดก่อนนะคะ ไปถวายก่อน แล้วก็แต่คงจะไม่ได้รอจนพระให้พรอะไรเพราะว่าเราต้องไปต่อกันที่บ้านเขาแคบค่ะ นะคะวัดนั้นนะคะข้างบนเขานั่นนะคะ โอเคค่ะ นะคะทางไปนะคะก็จะอยู่ ในแม้ข้างหน้าจะมีป้ายว่าวัดจีนปากช่องแต่ว่าเราจะไม่ได้ไปทางนั้นนะคะเราก็จะไป วันนี้คงมีคนเอาของมาส่ง ที่วัดเด็กน้อย หัวแดงนะเพราะว่าเป็น ช่วง สงกรานต์เด็กๆเขาก็จะย้อมผมกันนะเรายังอยากย้อมเลยนะแต่เราไม่มีเวลานะคะ นะคะสาเหตุที่ ขอพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งสาเหตุที่รู้จักวัดนี้นะคะซึ่งรู้จักได้ประมาณถึงหนึ่งอาทิตย์ยังก็ยังไม่ทราบแต่ตั้งแต่วันมาครั้งแรกนะวันที่มาครั้งแรกเราก็เริ่มมาทุกวันเลยนะคะเพราะเราถูกจริตกับที่นี่แล้วก็ที่นี่ก็สงบเหมือนกับวัดป่าหนองไผ่อำเภอพยัคฆ์ที่เราเคยไปนะคะ ซึ่งเหตุผลที่ได้มาวัดนี้ก็คือ วันนั้นไปใส่บาตรพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์ไม่มานะคะเราก็เลยตามหาว่าจะใส่ บาตรพระนะคะที่ไหนเขาก็เราไม่ทันใส่บาตรนะชาวบ้าน ที่อยู่ละแวกนั้นก็เลยบอกว่าให้ไป ถวายที่วัดเลยแล้วก็ตามหาวัดนี้ก็เจอนะคะโอเคค่ะ ไปกันค่ะปฏิบัติการแรกสำเร็จค่ะ นี่นะคะหมดหม้อเลยนะคะ ไม่ได้เหลือไว้กินเลยนะคะของข้าวต้มหมูเพราะเราเหลือ ข้าวต้มปลาไว้กิน นะคะนี่ก็คือห้องที่เรา อุปกรณ์นะคะวันนี้ก็มีเด็กๆเอาของมาส่งนะคะจากงานบุญนะคะ นี่ค่ะ โอเค บรรยากาศรอบๆนะคะ โอเคค่ะ ภารกิจแรกสำเร็จไปต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปถวายก่อนข้างในนะคะนี่ข้างในศาลาตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ กราบพระแล้วนะคะ แล้วก็อธิษฐานแล้ว นะคะ หลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่นแล้วก็หลวงตามหาบัวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปถวาย ตั้งสำเร็จนะคะขณะนี้เวลาหกโมงห้าสิบเอ็ดนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปต่อแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปแล้วนะคะโอเคพามาจากนี้ไปนะคะสาธุค่ะ สาธุค่ะ ตอนนี้นะคะพระก็เริ่ม เดินทางกลับวัดแล้วก็ จากการบิณฑบาตนะคะคนก็เริ่มมาที่วัดนะคะ แต่เราก็จะ ขออนุญาตไปต่อนะคะ โอเคค่ะทุกคนไปเจอกันที่บ้านเขาแคบเลยค่ะ ว่ากันเลยเป็นว่างๆลืม เดินกลับรถแล้วลืมหม้อกลับมาหม้อนะคะ